มาดูตัวอย่างข้อต่อไป จงหาสมการเส้นสัมผัสโค้ง เขียนสูตรก่อน y ลบ y 0เท่ากับ m วงเล็บ x ลบ x 0นี่คือสมการเส้นสัมผัสเส้นโค้ง สิ่งที่เราต้องรู้ เราต้องรู้ y 0รู้ m แล้วก็รู้ x 0โจทย์ข้อนี้ให้ x 0มาแล้ว x 0เท่ากับ1ส่วน2แสดงว่าข้อนี้เราต้องหา m หา y 0พี่จะมาหา m ก่อนนะ m ก็คือความชัน สูตรหา m m เท่ากับ dy by dx เอาก้อนโจทย์มาดิฟ y เราก็เปลี่ยนเป็น1ส่วน x เวลาจะดิฟ1ส่วน x เราจะย้าย x กำลัง1ขึ้นไปข้างบน เป็นกำลังลบ1จากกำลังบวก1ย้ายขึ้นมาข้างบน เป็นกำลังลบ1ตบลบ1มาข้างหน้า และกำลังเนี่ยมันต้องลดลงไป1กำลังมันต้องลบอีก1กลายเป็นกำลังลบ2จัดรูป ย้ายกำลังติดลบ ลงมาข้างล่าง เป็นกำลังติดบวก อันนี้คือความชันที่ x y ใดๆ ทีนี้เราจะแทนค่า เราจะแทน x เท่ากับ1ส่วน2 dy by dx โดยที่ x เท่ากับ1ส่วน2เอา1ส่วน2เนี่ยเข้าไปแทนใน x ลบ1ลอกมา แล้วก็ส่วนด้วย เอา1ส่วน2ไปแทนใน x แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสอง ค่อยๆจัดรูปนะ ลบ1ลอกมา แล้วก็ส่วนด้วย ให้เรายกกำลังสองทั้ง2ก้อน คูณกันหารกัน สามารถกระจายกำลังเข้าไปได้ กลายเป็น1กำลังสอง ส่วนด้วย2กำลังสอง แบบนี้ ลบ1ลอกมา แล้วก็ส่วนด้วย1ส่วน4นะ1กำลังสองได้1 2กำลังสองเป็น4แล้วมันเป็นเศษส่วนซ้อน เราจะเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วก็พลิกกลับเศษเป็นส่วน ลบ1ลอกมา เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน1ส่วน4พลิกขึ้นไป ก็กลายเป็น4ส่วน1แล้วส่วน1ไม่ต้องไปเขียน เอา4ไปคูณลบ1ก็ได้ลบ4นี่คือความชัน ทีนี้ถ้าเราจะสแกน ก็ทำเหมือนเดิม เหมือนข้อก่อนหน้า อันนี้พี่สแกนมาให้แล้ว เราก็เขียนดิฟก้อนโจทย์ แล้วก็แทน x เท่ากับ1ส่วน2เนี่ยแทน x เท่ากับ1ส่วน2แล้วก็สแกนมาตามนี้ได้ลบ4ลบ4คือความชัน หรือว่า m เราได้ m แล้ว โจทย์ให้ x 0มาแล้ว เราจะไปหา y 0เวลาหา y 0เราจะเอาค่า x ที่โจทย์กำหนดมาเนี่ย เอาไปแทนก็จะได้ y 0 จากก้อนโจทย์ y เท่ากับ1ส่วน x เราจะแทน x เท่ากับ1ส่วน2เราก็จะได้ y 0 1แล้วก็ส่วน เอา1ส่วน2เนี่ยไปแทนใน x มันเป็นเศษส่วนซ้อน เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน เราใช้เครื่องคิดเลขกดมาเลยก็ได้นะ หรือจะค่อยๆทำก็ได้ 1ข้างบนรอบมา เปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วก็กลับเศษเป็นส่วน1ส่วน2ก็กลายเป็น2ส่วน1เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน คิดเลขมา ส่วน1ไม่ต้องเขียน2ไปคูณ1ก็ได้2เราได้ y 0แล้ว เอาทุกอย่างไปแทนในสูตร จากสูตร พี่ก็ก๊อปสูตรลงมา แล้วก็แทนค่ามา y ลบ y 0 y 0หาไว้แล้ว ได้2เท่ากับ m m คือลบ4แล้วก็วงเล็บ x ลบ x 0 x 0โจทย์ให้มาแล้ว ก็คือ1ส่วน2เอามาแทนค่า ฝั่งซ้ายลอกลงมา ฝั่งขวาเอาลบ4คูณกระจายเข้าไปในวงเล็บทั้งสองก้อน ลบ4เข้าไปคูณ x ก็ได้ลบ 4x ลบเข้ามาคูณลบกลายเป็นบวก เอา4เข้าไปคูณ1ก็ได้4แล้วก็ส่วนด้วย2พี่จะย้ายข้างให้เหลือแต่ y จัดรูปสมการนะ2ไปตัด4เหลือ2ย้ายลบ2มาเป็นบวก2ได้ y เท่ากับลบ 4x บวก4จากนั้นอีกแบบหนึ่งพี่จะจับสมการเท่ากับ0ย้ายลบ 4x มาเป็นบวก 4x ย้ายบวก4มาเป็นลบ4เท่ากับ0แล้วก็ตอบ แบบบนก็คือย้ายข้างให้เหลือแต่ y แบบล่างก็คือจับสมการเท่ากับ0นะโอเคเสร็จ